ช่องทางการเข้าถึงห้องเรียนออนไลน์ ภาคการศึกษาที่ หนึ่ง ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบสาม คณะวิศวกรรมศาสตร์ มหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลธัญบุรี การเข้าเรียนระบบออนไลน์ของนักศึกษาคณะวิศวกรรมศาสตร์ สามารถเข้าเรียนได้ สอง ช่องทางหลักคือ เว็บไซต์สำนักส่งเสริมวิชาการและงานทะเบียน และเว็บไซต์คณะวิศวกรรมศาสตร์ การเข้าเรียนระบบออนไลน์ของนักศึกษาคณะวิศวกรรมศาสตร์ สามารถเข้าเรียนได้ สอง ช่องทางหลักคือ เว็บไซต์สำนักส่งเสริมวิชาการและงานทะเบียน และเว็บไซต์คณะวิศวกรรมศาสตร์ ช่องทางที่ หนึ่ง ผ่านเว็บไซต์สำนักส่งเสริมวิชาการและงานทะเบียน นักศึกษาเข้าค้นหาข้อมูล ตารางเรียนของนักศึกษา จะพบตารางเรียนภาคการศึกษาที่ หนึ่ง ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบสาม จากนั้นคลิกไปยังรายวิชาที่ต้องการเข้าเรียนตามวันและเวลาครับ ช่องทางที่ สอง การเข้าห้องเรียนออนไลน์ภาคการศึกษาที่ หนึ่ง ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ของนักศึกษาคณะวิศวกรรมศาสตร์ ผ่านเว็บไซต์คณะวิศวกรรมศาสตร์ บนหน้าเว็บไซต์ นักศึกษาสามารถค้นหารายวิชาที่เปิดสอนด้วยรหัสวิชา หรือชื่อวิชา กลุ่มนักศึกษา และชื่ออาจารย์ผู้สอน และคลิกเข้าสู่ห้องเรียน มาดูตัวอย่างหน้าเว็บเพจรายวิชาแบบที่ หนึ่ง Survey เว็บเพจรายวิชารายละเอียดของรายวิชาประกอบไปด้วย หนึ่ง ชื่อหลักสูตร คำอธิบายรายวิชา สอง เกณฑ์การวัด และการประเมินผลการเรียน สาม แผนการเรียนการสอนของแต่ละสัปดาห์ สี่ ช่องทางการเข้าห้องเรียนออนไลน์ ห้า ทรัพยากรประกอบการเรียนการสอน สำหรับช่องทางการเข้าห้องเรียนออนไลน์ให้นักศึกษาคลิกที่ลิงก์หรือทีมโค้ด ยู อาร์ แอล บนเว็บเพจรายวิชาครับ ในกรณีที่มีหลายกลุ่มให้นักศึกษาคลิกลิงก์ ยู อาร์ แอล ของกลุ่มเรียนตัวเองเท่านั้นนะครับ ตัวอย่างหน้าเว็บเพจรายวิชาแบบที่ สอง Google Site รายละเอียดการเรียนจะอยู่บนแถบเมนูด้านบนของเว็บเพจ บนหน้า Google Site ช่องทางการเข้าห้องเรียนออนไลน์ บนหน้า Home ให้นักศึกษาคลิกที่ลิงก์ของกลุ่มเรียน เพื่อเข้าสู่ห้องเรียนครับ ในกรณีเช่นเดียวกันที่มีหลายกลุ่ม ให้นักศึกษาคลิกลิงก์ ยู อาร์ แอล ของกลุ่มเรียนตัวเองเท่านั้นนะครับ สำหรับในกรณีที่นักศึกษาเข้าถึงช่องทางห้องเรียนออนไลน์ไม่ได้ ให้ติดต่ออาจารย์ผู้สอนครับ